สวัสดีค่ะ ดิฉันปวีณาแคว้นคอนฉิมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับสถาบันอบรมการทำเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะและธุรกิจเสื้อผ้ากัน และหลาย ๆ ท่านนะคะสนใจอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำเสื้อผ้านะคะแล้วก็อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง พยายามค้นหาคำตอบต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ความใฝ่ฝันของคุณนั้นเป็นจริง และอีกหลายท่านนะคะทำธุรกิจเสื้อผ้าแล้วเนี่ยนะคะเจอปัญหาในเรื่องของช่าง เรื่องการออกแบบนะคะหรือว่าในเรื่องของการขายที่ทำยังไงเนี่ยลูกค้าก็ไม่ติดสักที และสำหรับตอนนี้นะคะเรามีสถาบันอบรมที่ตอบโจทย์เหล่านี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดนะคะและได้รับความเชื่อถือค่ะจากทั้งทางภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคเอกชน สถาบันที่ดิฉันพูดถึงนะคะเป็นที่รู้จักดีนะคะในชื่อของศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์น ไอ ที ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์น ไอ ที นะคะจากนักเรียนของสถาบันของเรากันค่ะ
I know your eyes in the morning sun.
ค่ะขอแนะนำนะคะให้รู้จักกับนักเรียนของสถาบันของเรานะคะคุณอธิตาสระวาสีนะคะคุณเรค่ะสวัสดีค่ะคุณเร เอาละค่ะตอนนี้นะคะอยากจะถามคุณเรก่อนละกันว่าคุณเรเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้ามาก่อนหรือเปล่าคะ
ตอนนี้กำลังเตรียมการสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าอยู่ค่ะกำลังหาแหล่งจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ผู้ผลิตอยู่ค่ะ
อืมเรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนแรกๆเลย
ใช่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าค่ะ
ค่ะแล้วคุณเรเนี่ยรู้สึกว่าธุรกิจนี้นะคะมันดีหรือไม่ดียังไงมีอุปสรรคอะไรกันบ้างเอ่ย
มันจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นการทำเสื้อผ้าที่ ไม่ใช่เสื้อผ้าที่ใส่ในชีวิตประจำวันนะคะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่เฉพาะงานแล้วก็เป็นเฉพาะตัวด้วยเพราะฉะนั้น ปัญหาส่วนปัญหาที่เรามีกับลูกค้าที่เป็นตัวต่อตัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะจุกจิกจู้จี้มากๆแล้วก็เป็นการที่ทำหนึ่งครั้ง ลูกค้าหนึ่งคนจะไม่ใช่การทำหนึ่งครั้งแล้วเป็นการผลิตล็อตใหญ่ๆแล้วก็ส่งขาย
อ่ะแล้วในช่วงเริ่มต้นเนี่ยถามคุณเรนิดนึงว่าตอนนี้นะคะ เรียนหลักสูตรอะไรกันเอ่ยกับสถาบันของเรา
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้เรียนเรียนหลักสูตร full course อยู่ค่ะ
อ๋อ full course เลยนะคะ
ก็ที่ตัดสินใจเรียนคอร์สนี้เพราะว่า มีหลักสูตรธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลยคือเป็นการสอนให้เรารู้ว่าการทำธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยเราควรจะเริ่มจากอะไร
อืม
ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรทำแบบไหนจะดีทำแบบไหนจะไม่ดี มีส่วนช่วยมากในการทำธุรกิจให้ เริ่มต้นได้ดีอะค่ะ
ทุกอย่างเลยแล้วกัน
ก็ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่เริ่มว่าคิดยังไง
อืม ค่ะ
ทำยังไง แล้วทำยังไงถึงจะเป็น
อืม
เราเริ่มจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยมาเรียน
ค่ะ
full course อะค่ะเลยเชื่อว่าถ้าตั้งใจได้แน่นอนค่ะ ประสบความสำเร็จแน่ๆ ถ้ามีความตั้งใจ
แล้วตั้งแต่มาเรียนที่นี่นะคะ รู้สึกว่ามีความเข้าใจอะไรบ้างกับทางอาจารย์นะคะ หรือว่าในเรื่องของหลักสูตรต่างๆ อืม
อาจารย์ที่นี่หลาย ๆ ท่านค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเรื่องการทำแพทเทิร์นในแต่ละสาขาที่เรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทเทิร์นออกแบบหรือว่าการเย็บ คือที่นี่สามารถให้คำปรึกษาได้ดีมากจากปกติสมัยก่อนนะคะเรจะทำแค่แค่ใส่เองได้คนเดียว
ค่ะ
ก็คือเป็นของเราคนเดียวถูกไหมคะ
อ่า
แต่พอเรามาเรียนที่เนี่ยเราจะสามารถเข้าใจแล้วว่าแพทเทิร์นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การทำสำหรับเฉพาะคน การทำแบบอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะ ส่วนเล็กๆน้อยๆที่เราแบบไม่ได้สนใจหรือเรามองข้ามไปเนี่ยจริงๆแล้วมันสำคัญมาก
ค่ะ
เรื่องการออกแบบก็เหมือนกันค่ะ ปกติเราจะเห็นการออกแบบที่ตามใจเรา เราอยากทำเราชอบแต่บางทีเราลืมคำคำนึงไปว่าสิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้มันขายได้
อ่าจริงจริง อ่า
ที่นี่สอนค่ะว่าเราจะทำยังไงให้เสื้อผ้าที่เราออกแบบมาเนี่ยสามารถตอบสนองกับลูกค้า
ค่ะ
ซึ่งทำให้เกิดการขายได้ค่ะ
แล้วตั้งแต่คุณเลมาเรียนที่นี่นะคะ รู้สึกว่าในเรื่องของการสอนขั้นตอนต่างๆ ในการเรียนเนี่ยนะคะ คุณเลรู้สึกว่ามันดีไหมโอเคปะในเรื่องของการดูแลเอาดูแลเอาใจใส่ของทางครูอาจารย์ก็ดี หรือว่าเป็นในเรื่องของหลักสูตรต่างๆ มันรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างเลย
ชอบการเรียนการสอนแพทเทิร์นที่นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นการสอนแพทเทิร์นที่สอนหลักการเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้
อืม
ไม่ใช่การสอนที่มีแบบมาเนี่ยแบบที่หนึ่งปุ๊บทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
แบบที่สองทำอย่างนี้ปุ๊บเราไม่สอนว่าเราจะต้องไปประยุกต์ยังไง ที่นี่สอนว่าพื้นฐานเป็นอย่างนี้นะ ถ้าจะเอาอันนี้กับอันนี้อันนี้ไปรวมกันนะ คุณสามารถทำได้ ชอบตรงนี้ค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาโรงเรียนที่เหมือนกับว่าเป็นบ้านหลังที่สองแล้วก็ดูแลในทุกเรื่องจริงๆนะคะ อยากให้มาที่นี่เราจะติดใจอย่างแน่นอน แล้วสอบถามนิดนึงนะคะ ในเรื่องของหลักสูตรต่างๆ นี่เองที่คุณเรเนี่ยเรียนอยู่ตอนนี้นะคะทำให้เข้าใจในเรื่องไหนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆนี้นะคะ ได้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วหรือยังเอ่ย
ถามว่าได้ความรู้จากตรงไหนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ก็บอกตรงๆเลยถ้าสำสำหรับเลยนะคะ นับว่าความรู้ในการประกอบธุรกิจเสื้อผ้าในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ย ตอนแรกนี่เป็นศูนย์
อืม
แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วค่ะว่าถ้าเราทำตามในสิ่งที่อาจารย์ที่นี่สอน
ค่ะ
เราทำได้แน่นอนค่ะ คือพูดง่ายๆว่าจากศูนย์ตอนนี้เต็มร้อยแล้วว่าถ้าเราทำตามเนี่ยมันได้แน่ๆ
อืม ถามนิดนึง แล้วปกติเนี่ย คุณเอจบจบคณะอะไรมาเอ่ย
และจบศิลปกรรมค่ะ ศิลปกรรมศาสตร์
ศิลปกรรม
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับด้านเสื้อผ้าเลย จบคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
อ๋อ แล้วตั้งแต่คุณเรเนี่ยก้าวเท้าเข้ามาที่สถาบันฝึกอบรมของเราแห่งนี้เนี่ย มีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษเลย
เพราะว่าที่นี่สอนตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่เราไม่เป็นอะไรเลย ทำให้เราได้รู้จักว่าธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยเป็นอะไร ต้องทำยังไงบ้าง เริ่มจากการออกแบบเนี่ยทำยังไงให้มันขายได้ แพทเทิร์นอุตสาหกรรมกับแพทเทิร์นที่ตัดหน้าร้านหรือเฉพาะบุคคลเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ทำไมเราจะต้องใส่ใจกับจุดเล็กๆน้อยๆมากกว่าปกติ
แล้วถามนิดนึงว่าคุณเลรู้จักกับสถาบันของเราได้ยังไงเอ่ย
รู้จักจากคุณแม่ค่ะ คุณแม่บังเอิญว่าได้เจอกับคุณผอ.แล้วก็ติดโบรชัวร์กลับไปให้ดูที่บ้าน
ค่ะ อ่า
แล้วก็เริ่มเข้ามาที่นี่ด้วยการสัมมนาค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นหัวข้อการสร้างแบรนด์
อืม
ก็เลยลองเข้ามาดูแล้วก็ดูสถานที่เดินดูในห้องเรียนค่ะ ก็ประทับใจน่าเรียน ก็เลยเข้ามาคุยเรื่องหลักสูตร แล้วรู้สึกว่าหลังจากนั้นไม่นานก็เข้ามาสมัครเรียนที่นี่เลย
ทำไมถึงต้องเป็นที่นี่คะ
เลยอยากจะทำธุรกิจเสื้อผ้าที่สามารถจับต้องได้จริง
อืม
ใส่ได้จริง ขายได้จริง ที่สถาบันอื่นๆที่มีในประเทศไทยเนี่ย เขาอาจจะเน้นสอนไปในด้านการตัดเย็บ
ค่ะ
ชุดราตรี ตัดสำหรับบุคคลใช่ไหมคะ หรือว่าการออกแบบอาจจะเป็นไปในทางแบบว่าแฟชั่นดีไซน์ที่ต้องการแบบว่าสร้างคอลเลกชันของตัวเอง
อืม
ต้องการให้ตัวเองเป็นที่รู้จัก แต่บางที่เขาอาจจะลืมคำนึงถึงว่าประโยชน์การใช้สอยหรือว่าการการขายในเชิงธุรกิจเนี่ยค่ะมันเป็นยังไง คือที่นี่หนูชอบตรงที่ว่าไม่ได้เน้นหลักให้ตัดบุคคล ไม่ได้เน้นหลักให้เราเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์
อ่า
แต่เป็นการแนะนำให้เราประกอบธุรกิจเสื้อผ้า
อืม
หนูเลือกที่นี่เพราะว่าเพราะเหตุผลนั้นค่ะ
อ๋อยังไม่ถามเลยค่ะว่าสำหรับการเดินทางนะคะมาที่สถาบันของเราเนี่ยนะคะไกลหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนตัวเนี่ยนะคะพักอยู่แถวไหนเอ่ย
ส่วนตัวต้องเรียกว่าโชคดีค่ะ เพราะว่าจากที่สถาบันถึงที่บ้านนี่
อ่ะ
ถ้านั่งรถประจำทางใช่ไหมคะ จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะว่าบ้านอยู่ละแวกนี้ ถ้าขับรถมาก็ราวๆ สิบถึงสิบห้า นาที เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะมองเห็นโอกาสนะคะในธุรกิจของเราเนี่ยไปในทางไหนไปในทิศทางแบบใดคะ
เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็ส่วนตัวคิดว่าทุกคนต้องใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วค่ะ แต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกัน ในเมื่อสิ่งสิ่งเนี้ยที่เรากำลังจะทำเนี่ยเรายังชอบเลยอะ อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีไม่มากก็น้อยละค่ะที่ต้องชอบเหมือนเราบ้าง ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่คนเลิกใส่เสื้อค่ะ ธุรกิจเสื้อผ้าจะจบ
อืมเก็ตเลย <laughs> รู้เรื่องนี่ตรงนี้นะคะตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน
Part of me. Ooh, oh no, baby, please don't go.
ค่ะตั้งแต่มาเรียนที่นี่นะคะมีความเชื่อมั่นอะไรบ้างที่ได้กลับไปจากสถาบันของเราคะ
เชื่อมั่นแค่ไหนล่ะคะ ถ้าถามว่าเชื่อมั่นในหลักสูตรมากแค่ไหน
ค่ะ
เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าทำได้
อืม
แต่ว่าการที่เราจะทำธุรกิจหรือเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ ที่โรงเรียนเป็นสถาบันที่ช่วยผลักดัน เป็นสถานที่ที่ช่วยเบิกทางให้เรา บอกให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร แต่มันคือครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ
ถูกต้อง
ถ้าจะให้มันสำเร็จตัวเราต้องอีกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราพยายามเราได้ที่นี่ช่วยผลักดัน มันมันยังไงมันก็ได้อะค่ะ หนูค่อนข้างจะมั่นใจว่าถ้าเรามีแรงมากพอที่เราจะพยายามรับทุกอย่างจากที่นี่ไป แล้วนำไปใช้มันจะต้องสำเร็จค่ะ
ใช่เขาเรียกว่ายังไงก็ต้องตัวของเราเองที่สุดแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะอยากจะบอกว่าเป็นวัยรุ่นที่ไฟแรงสูงแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะที่อยากจะทำธุรกิจนั้นให้ประสบความสำเร็จนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างเงี้ยคุณเลรับรองว่า success อย่างแน่นอนค่ะรู้สึกว่าตั้งแต่ได้ take course นะคะเรียนในเรื่องของการตัดเย็บหรือว่าในเรื่องของแฟชั่นดีไซน์รวมไปถึง marketing นะคะโอกาสทางธุรกิจทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ได้บอกไว้นะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยรู้สึกว่ามีความคุ้มค่ามากแค่ไหนคะ
คุ้มค่าไหมล่ะคะ ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติว่ามันสำเร็จถูกไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าแล้วสำเร็จปุ๊บ
ค่ะ
ค่าคอสที่เราจ่ายไปกับผลกำไรที่เราได้มากับธุรกิจที่เราได้มาเป็นของเรา
อ่า
มันไม่คุ้มตรงไหนคะ
เห็นไหมคุ้มอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเป็นนายของตัวเราเองด้วยนี่เอาละค่ะแต่ว่าสุดท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้คุณเรฝากนะคะอะไรหน่อยไปถึงคุณผู้ชมนะคะว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะมาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะแล้วก็เขาจะดูแลในเรื่องของการทำในเรื่องของการตลาดแบบนี้นะคะอยากจะให้คุณเรเนี่ยฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ที่นี่เป็นสถาบันอีกที่นึงนะคะ ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับคนที่อยากจะเริ่มประกอบธุรกิจเสื้อผ้า ถ้ายังไงลองเข้ามาปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ดูนะคะ ว่าจะสามารถแนะนำอะไรได้บ้าง แต่โดยส่วนตัวคิดว่าที่นี่เอาใจใส่ค่อนข้างดีค่ะ อย่างน้อยๆเข้ามาปรึกษาต้องได้ประโยชน์อะไรกลับไปแน่นอน ขอแค่มีความตั้งใจทุกคนทำได้อยู่แล้ว ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองจริงๆค่ะ
สุดยอดเลยนะคะกับอีกหนึ่งท่านกับนักเรียนนะคะของทางศูนย์อบรมแพทเทิร์นของเรานั่นเองค่ะขอฝากนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะทุกท่านเลยที่สนใจในเรื่องของเสื้อผ้านะคะสำเร็จรูปและธุรกิจเสื้อผ้าของเรานะคะหากต้องการที่จะเรียนรู้และก็ได้ผลนะคะอย่างรวดเร็วอย่างเช่นแขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะคะที่ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์น ไอ ที ของเราค่ะหรือจะโทรมาสอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เก้า เก้า แปด แปด สอง หก ถึง สอง เจ็ด นะคะหรือว่าจะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแพทเทิร์น ดอท คอม ค่ะแล้วพบกับดิฉันได้ใหม่นะคะแล้วก็แขกรับเชิญของเราครั้งต่อไปนะคะได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better.